ไม้กวาดดอกแขมจากภูมิปัญญาท้องถิ่นวสันวาอาชีพเสริมชาวบ้านแก่งไม้ตำบลสังคมอำเภอสังคมหนองคายสร้างรายได้เดือนละ4,000-5,000 บาทครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับคุณยายแดงเลยครับหรือว่านั่งสีไว้บาบุญครับอายุ64 ปีบ้านแก้งไม้ตำบลสังคมอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายกำลังเฮ็ดไม้กวาดดอกแขมซึ่งเป็นการเฮ็ดแบบภูมิปัญญาท้องถิ่นมาประยุกต์เป็นผลิตภัณฑ์เอ้ย
ค่ะ
ในตำบลสังคมมีภูเขาสูงเจินเทินมีความอุดมสมบูรณ์หลากหลายมีแหล่งน้ำป่าสมุนไพรหน่อไม้เห็ดป่าหอยปูกบเขียดและต้นแขมจำนวนหลายต้น นี่คือต้นแขม
ต้นแขมมันเป็นต้นหญ้า
โอ้กะทิต้นนี่แหละเนาะ
แม่นค่ะ
เมื่อชาวบ้านออกไปประกอบอาชีพนะครับไปหาอาหารป่าทึ่งเขาก็เห็นดอกแขมหลายก็คิดว่าใส่ประโยชน์ได้ละครับก็เลยเก็บเอาดอกแขมเนี่ยมามัดร่วมกันประมาณหนึ่งกับมือเฮ็ดเป็นไม้กวาดดอกแขมแทนไม้กวาดจากฟางเขา
ค่ะ
ต่อมาชาวบ้านก็ได้นำดอกแขมที่ขึ้นอยู่บนเทิงภูนี่นะครับมาเฮ็ดไม้กวาดดอกแขมในปัจจุบันโดยได้ประยุกต์ใส่ด้ามเป็นไม้ไผ่หวายหรือเส้นพลาสติกนี่แหละครับนำมาถักยึดให้แน่นกับด้ามไม้ไผ่ต่อมาหวายก็หายากบาทเนี่ย
ค่ะ
นะครับแต่มีราคาแพงพร้อมทั้งยุ่งยากในการเล้าการแช่น้ำแช่หวายหยังก็เลยเอาเส้นพลาสติกเนี่ยมาแทน <laughs> มา
มาถัก
ถักแทนเส้นหวาย
เออ ค่ะ
แต่ก็มีทั้งไม้กวาดดอกแขมที่ถักด้วยหวายแล้วก็เส้นพลาสติกเด้มีเรียกสองแบบในปัจจุบันราคาต่างกันพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดจากดอกแขมคือกันบาซาน
อืม เพิ่นว่ามันเป็นไม้กวาดที่คงทนเด้ ใช้ได้3-4 ปีเลยคันบ่เอาไปตัดเอาไปเฮ็ดแนวอื่นเนี่ย
เขาบอกไปตีลูกเหรอ
แม่นค่ะสร้างรายได้ให้กับคุณยายศรีไว้เนี่ย เดือนหนึ่งนี่4,000 ถึง 5,000 บาทเลยเด้ เพราะว่าอันนึงนี่เพิ่นขายอันละ50
ครับ
บาทนับว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีมากๆเลยให้กับพี่น้องชาวบ้านแก่งใหม่เนาะค่ะ หลังจากเพิ่นกรีดยางแล้ว เพิ่นก็มาเก็บดอกแคมนี่ล่ะ
ครับ
ดอกแคมลักษณะสิคือคล้ายๆต้นอ้อยแม้แต่ว่าต้นน้อยๆที่เกิดขึ้นนำภูนำเขาจังซี่นะมันก็สิหลายแม่นบ่ทางนั้น เพราะว่าอากาศก็สิดีคันเกิดนั้นก็เพิ่นก็สิไปเก็บมาร่วมกันมาตาก
ครับ
แล้วก็สั่นดอกมันออกสิเกินก็เอาก้านมันเนี่ย สังเกตบ่ไม้กวาดที่เฮาเอามากวาดใหม่ๆนี่เลาสิมีอันขนขูอันดอกมันขู
เป็นดอกอันนั้นดอกแขมคือกันบ่
แม่น
โอ้ก็แสดงว่าไม้กวาดที่เขากวาดซุมือนี่ก็เป็นไม้กวาดดอกแขมแต่ว่าขอนแก่นนี่มีอยู่พุ้นทางบ้านโศกนาคอำเภอเปื่อยน้อยขอนแก่นเด้
ค่ะ ค่ะ